โอเค ข้างในปกติ
ลมอะไรออกปกติ
มันจะเป็นช่วงประมาณนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นช่วงเที่ยง
ใช่เป็นช่วงเที่ยงเที่ยงเมื่อวานก็เที่ยงเลยนะที่ผมทักหาพี่ยักษ์เราประมาณเที่ยงบ่ายเลย
เออ เนี่ยพัดลมมันจะหมุนช้านะครับ คอมไม่ทำงาน จะเป็นช่วงเที่ยงเนี่ย โอ้โห เริ่มมีมดแล้วนะครับ เนี่ย เนี่ยมดข้างในน่าจะเยอะ เนี่ย เนี่ย
บอร์ดแอร์ บอร์ดคอยล์ร้อนแอร์ Sharp เจเทค นี่ไงรังมด เต็มเลยพี่ มาดู
แล้วพี่ยักษ์ไปปล่อยมดผมทำไมเนี่ย
เนี่ยมด อืมมีแต่มด
พัดลมทำงานนะครับ คอมมีการขยับแล้ว โอเค ถือว่าบอร์ดใช้ได้ครับ ยังอยู่ได้ บอร์ดยังไปต่อได้นะครับ เนี่ย เดินละ คอมเดินละ โอ้โห